พี่ๆเป็นสิวกันไหมคะ แม่บอกว่ากิน sakana ช่วยให้สิวยุบไวมาก แม่บอกว่ากิน sakana 3 วันลื่น 4 วันใส แม่หนูเป็นสิวเยอะมาก แต่ตอนนี้สิวยุบแล้ว พี่ๆอยากหน้าใสไหมคะ ปรึกษาหนูได้นะคะ เดี๋ยวหนูไปถามแม่ให้